อันนี้นะคะ สติเป็นเรื่องสำคัญนะคะ บางคนมองว่าครูเป็นคนทำอะไรเร็วมากนะคะ พูดเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว ปฏิบัติเร็วนะคะ แต่ครูนั้นมีสติแน่นอนนะคะ บางคนบอกว่าครูอาจจะ เป็นคนที่ส-สติแบบเหมือนขี้ ขี้โมโหอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ครูบอกว่าครูต้องมีสตินะคะ ถ้าครูไม่มีสติครูผ่านปัญหาเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะคะ ครูมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ครูไม่ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ คุณพ่อคุณแม่ของครูนั้นมีปัญหากันตั้งแต่ครูเด็กๆแล้วนะคะ เรื่องทะเลาะวิวาทกันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวเนาะนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่ครูไม่อยากอธิบายแล้วกันนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วนะคะ ครูไม่มีสติครูเป็นเด็กอย่างเงี้ย ครูคงพาตัวเองในทางไม่ดีแล้วนะคะ ครูต้องบอกนักเรียนเสมอว่าครูออกจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบหก ครูจะทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วครูเกิดมาหน้าตาดีนะคะ บอกเลยว่าครูจะไปทำเรื่องไม่ดีนี่ง่ายมากเลยนะคะ แต่ครูไม่ทำนะคะ เพราะครูยึดมั่นว่าครูอยากอยู่ในเส้นทางของความดี ไม่ใช่ครูเคยไม่ ไม่ใช่ครูไม่เคยทำไม่ดีเลย ครูก็เคย เอ่อ หลงทางเหมือนกันนะคะ แต่ครูก็วนตัวเองกลับมาในเส้นทางของความดีได้ เพราะครูไม่อยากพาตัวเองไปถลำลึกนะคะ จนไม่สามารถถอนตัวขึ้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ คนที่รักตัวเองเนี่ย เขาจะคิดอย่างนี้ เขาจะคิดอย่างนี้นะคะ ต้องบอกก่อนการมีสตินั้นสำคัญมากๆ ครูจะบอกนักเรียนเสมอว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไม่ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ ให้ตบมือค่ะ เรียกสตินะคะ ถ้าตบมือเรียกสติไม่ได้นะคะ ตบหัวใจค่ะนะคะ สติให้กลับมา ถ้ายังทำไม่ได้อีก ทั้งนับหนึ่งถึงพัน หนึ่งถึงร้อย ตบหัวตัวเองแล้ว ตบ ตบหน้าตัวเองแล้วนะคะ ตบมือแล้ว ตบหัวใจแล้ว ยังไม่มีสตินะคะ ครูให้สวดมนต์ค่ะ นะคะ การสวดมนต์นั้นทำให้คุณมีสติ เพราะอะไรอย่างน้อยคุณก็ไม่คิดเรื่องนั้นนี้ก่อนนะคะ การสวดมนต์ทำให้ อ่า แรกๆวิทยาศาสตร์เลย เมื่อสมองเราไม่คิดอะไรนะคะ มันจะโล่งนะคะ การสวดมนต์ก็คือให้เราจดจ่ออยู่กับบทสวดอยู่กับลมหายใจใช่ไหมคะ ทำให้สมองนั้นมันโล่งไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่โล่งเลยเหมือนโอ้โห มันจะมีแต่หมอกควันตลอดเวลา มันจะหายใจออกได้ยังไงนะคะ เราต้องปัดมันออกไปบ้างก่อนนะคะ ทำให้เรานั้นได้พอได้มี เอ่อ ความคิดนะคะ ที่จะไปต่ออย่างอื่นนะคะ คุณต้องบอกก่อนว่าการสวดมนต์เป็นบรรทัดฐานของพื้นฐานทุกอย่าง นะ หรือการฝึกการหายใจ ก็คือการมีสติอะ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงให้คุณมีสติ บางคนบอกว่าหนูสวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ครูถามไอ้คนที่นั่งสมาธิที่โทรมาโบสครูอดควรสามชั่วโมงว่านี่คือการนั่งสมาธิของมึงเหรอ <laughs> นะคะ ต้องใช้คำพูดนี้เลยนะคะ ถ้านั่งสมาธิได้แค่นี้กลับไปนั่งใหม่ค่ะนะคะ กลับไปทบทวนครูบาอาจารย์ใหม่ค่ะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ทำไมถึงทำให้สติแตกได้ขนาดนี้นะคะ ครูต้องบอกก่อนหนึ่งเลยว่าครูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยนะคะ เอาความทุกข์ไประบายให้ใครฟังนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูนะคะ ครูไม่เชื่อนะในคำพูดของมนุษย์ นะคะ มนุษย์ ที่จะรักครูเมตตาครูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูไม่เชื่อว่ามีจริง แต่จำไว้ว่าทุกคำพูดที่ใครมาพูดกับครู คุณปลอดภัยแล้วค่ะนะคะ เพราะครูจะไม่ไปพูดต่อเด็ดขาดนะคะ ครูเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ชอบให้คนทะเลาะกัน ไม่ชอบทำร้ายใครนะคะ ไม่ชอบเห็นใครพังพินาศ นะคะครูไม่ชอบอย่างนั้นเด็ดขาดครูไม่ทำร้ายใครให้ไว้ใจครูได้นะคะว่าครูจะไม่ทำร้ายพวกคุณนะคะแต่ครูไม่ต้องมาเล่าให้ครูฟังเยอะนะอันนี้เฉพาะนักเรียนของคุณของครูเท่านั้นนะคะนักเรียนของครูเท่านั้นที่ครูจะช่วยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนของครูนะคะครูไม่รับฟังนะคะปัญหาของใครนะคะเพราะครูรู้ว่าปัญหานั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาเกิดจากความคิดของพวกคุณปัญหาเกิดจากตัวคุณขาดสติปัญหาจากคุณปรุงแต่งมันขึ้นมาเองนะคะคุณกำลังจินตนาการทำร้ายตัวเองอยู่นะคะแต่ครูก็จะอดทนฟังนะคะเพื่อให้เขาได้ระบายออกมาบ้างแล้วมันอกแตกตายนะคะอกแตกตายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นทุกข์มากนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูจะให้ความเมตตากับนักเรียนของครูเท่านั้นนะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่กับบุคคลทั่วไปนะคะแค่นักเรียนนี่ก็เยอะแยะสาหัสแล้วนะคะ <laughs> นักเรียนก็เยอะแยะสาหัสแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งเลย ถ้าคนที่ควบคุมสติได้เร็วนะคะนักเรียนครูชอบพูดกับครูเสมอว่า ครูมีต้นทุนบุญ ตอนแรกครูไม่เข้าใจคำว่าต้นทุนบุญนั้นคืออะไร ก็ครูผ่านปัญหามามากมายนะคะด้วยสติของครูนะคะแล้วครูก็เอาตัวรอดมันได้ด้วยสติของครูนะคะว่า แยกแยะออกได้ อันนี้ควรทำไม่ควรทำ นะคะอันนี้ควรจะปฏิบัติทันทีหรือรอก่อน รู้จักการรอคอยอันนี้นะคะของครูนะคะครูรู้จักการรอคอยนะคะครูมีขันติบารมีนะคะค่อนข้างสูงมากเพราะครูอดทนนะคะกับการถูกทำร้ายได้นะคะครูถูกทำร้ายเนี่ยอาจจะเริ่มจากคุณแม่ของครูนะตีต้องให้กราบทุกครั้ง นะคะครูผิดไม่ผิดต้องทำ แต่ครูก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรครูยอมแพ้นะคะการยอมแพ้เนี่ยมันเป็นบารมีอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าต้องชนะทุกครั้งนะเขาบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารทุกครั้งที่ครูยอมแพ้ครูรู้สึกว่าครูใจนั้นครูสูงกว่าคนที่ทำร้ายครูนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งเลยที่ครูปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วครูก็ยอมนะคะถูกกระทำเพราะครูเชื่อเรื่องกรรมเวรนะคะครูคงทำกรรมมามากมายนะคะกับเขาเขาถึงได้เกลียดชังครู เอ่อเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าชีวิตนั้นคือของเขาโปรดเอาคืนไป <laughs> โปรดเอาคืนไปนะคะเอออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่บางคนบอกว่าครูเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่จริงครูก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นนะคะครูไม่เคยทำร้ายใครนะต้องบอกก่อนนะครูไม่เคยทำร้ายใครนะ <laughs> เออไม่เคยทำร้ายใครแต่ครูคิดว่าถ้าครูมีกรรมร่วมกับใครนะคะแล้วใครต้องการเอาชีวิตของครูคืนก็โปรดมาเอาไปได้เลยนะคะโปรดมาเอาได้เลยนะคะเพราะครูไม่อยากจะฆ่าตัวตายแต่ครูอยากคิดว่าถ้ามันหมดสิ้นชีวิตแล้วคุณเป็นผู้ปลดปล่อยเรานะคะเป็นผู้เป็นผู้ปลดปล่อยเราให้เรายุติการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ เรื่องของกรรมเรื่องของเวรนี่ครูเชื่อนะคะแล้วครูก็เห็นมากับตาแล้วนะคะว่าใครทำกรรมใดๆก็จะได้รับชาตินี้นะคะไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะคะได้เห็นมาได้หลายคนแล้วนะคะ <laughs> เมื่อก่อนครูก็มองว่าเออทำไมคนทำกรรมมันมีบุญแท้ละเออมันไม่เห็นได้รับกรรมใดๆเลยนะคะได้เห็นชาตินี้กันหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs> สติสำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะโลภ ก่อนที่จะละโมบ ก่อนที่เราอยากได้อะไร ตั้งสติไว้ว่า เราต้องเคารพการตัดสินใจตัวเองแล้วนะ สิ่งที่เราทำ เราได้มา เราต้องสูญเสียอะไรบ้าง เราต้องยอมรับสิ่งนั้น ครูจะพูดกับนักเรียนเสมอนะคะ ครูเคารพการตัดสินใจของทุกคน แต่คุณต้องเคารพการตัดสินใจของตัวเองด้วยว่า เมื่อไรที่มันเกิดเหตุการณ์ใดๆ คุณต้องอย่าโทษใครนะ คุณต้องโทษตัวคุณเอง เพราะคุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ สติทำให้เราตัดสินใจนั้นถูกต้องนะคะ ถ้าเราไม่ถูกต้องเราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดอะไรนะคะ เราพร้อมแก้ไขไหม เราพร้อมยอมรับมันไหมนะคะ สติทำให้เราเข้าใจทุกปัญหานะคะ ในทุกปัญหามีทางออก ในทุกทางออกนะคะ มันจะเป็นทางตันทางอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายมันจะมีทางให้คุณเสมอนะคะ ครูเชื่อเลยว่า แม้กระทั่งการนักเรียนบางคนพูดว่ามันต้องติดคุกติดตารางหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ครูเห็นนักเขียนระดับโลกก็เคยติดคุกมานะคะ มีคนหลายๆคนที่ติดคุกติดตารางแล้วไม่ได้ชีวิตชิบหายในคุกนะคะ ก็ยังออกมาเป็นผู้นำนะคะ ทางการเมืองทางศาสนาได้อีกนะคะ ไม่ได้การติดคุกไม่ได้ทำลายชีวิตของใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่มันอาจจะมีเหตุหรือมันผลของมันแล้วกันนะเออทำอะไรให้มันมีสติไว้นะคะ อันนี้ก็ยังบอกว่าเอ่อมีหนังสือเล่มหนึ่งที่วันนั้นครูอ่านชาวยิวที่เขาเอาชาวยิวไปฆ่าให้หมดนะคะ เด็กที่คนที่มีสติก็จะรอดนะคะ เพราะว่าอาจจะเอ่อสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ แต่คนที่ขาดสติก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองแย่แล้วก็สิ้นใจตายไปเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็สตินั้นสำคัญนะคะ ฝึกไว้เยอะๆนะคะ ฝึกไว้เยอะๆนะคะ ถ้าทำไม่ได้ให้หายใจค่ะ จิกตัวเองก็ได้ <laughs> จิก จิกตัวเองค่ะ แล้วก็หายใจนะคะ ทำอะไรคิดก่อนนะคะ ว่าที่ก่อนที่เราจะทำ เราควรทำหรือไม่ควรทำ